สบายดีกับเสาร์วันใหม่เด้อเมื่อนี้วันที่เสาร์สองพี่น้อง พ่อกับเขยเฒ่าทำงานอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง หนหนทางเปื้อเปื้อนเนาะ ก็เลยขีดขีดปูนมาใส่ซะ เวลาฝนตกมา เละ ตุ้มเปะ เลยขีดปูนเบิ่ง
ฝนตกสองมื้อนะหน้าบ้านเพิ่นเปื้อนเปื้อเปื้อเปะหยางลำบาก เอาขี้ปูนมาใส่พี่น้อง เพิ่นระบายน้ำออกอีกคลองน้อยๆ ตะกี้ว่าอยากใส่อัน อันท่อใหญ่เนาะ เขาเอิ่นท่อบ่เฮ้ย อยากใส่ท่อใหญ่เลยเศร้าแพงว่ะ เออมันเปลืองงบ เอาแบบเพียงๆก็ได้สุดท้ายเปื้อน ก็เลยเห็นระบายน้อยๆคลองน้อยๆพี่น้อง แต่ต้นต้นอะคลองมันเลิกเนาะก็เลยใส่ท่อเดี๋ยวนะต้นอะคลองเลิกก็เลยใส่ท่อ
คุณทม
ซื้อเจ็ดท่อบ่เฮ้ยตัวน่ะ
เจ็ด
ตัวน่ะเจ็ดท่อ เพราะว่าคลองมันเลิกตัวน่ะเนาะ
พอดี ระยะหกเมตรนะ
เวลารถแล่นแล้วมันมันจนอยากตามหน้าเอิกเพิ่นแล้วมันเลิก หน้าเอิกโหลดบ่แม่นหน้าเอิกคนนะพี่น้อง แต่ในในดินมันเพียงเลย เอาดินมาถมมันเลยอันมันเลยสวดขึ้นเนาะเฮ้ยเนาะน้ำแล่นบ่สะดวกเนาะ
อืม อันนี้ก็โอ้ยออกไปน้ำ มองได้มันโน่นก็ขูดไปน้ำเนาะเวลาฝน ตกตอนน่ะ กี่แห้งแล้วทุกลูกแถวนี่ นี่ปั๊บ แถวหนังบนท่านได้ปั๊บเนาะ ปั๊บเฉพาะทางเขาห่านก่อน
โอ้มันยังบ่ได้ที่
อืม
โนนสูงกว่าหน้าห้านอีพี่น้อง เพราะว่าเอาดินเขาอันสองรถรถเขาเจ้าเถิกบ่ไปเนาะ รถบ่แห้งรถเถิกก็ได้
มันเหนียวแห้ง ดินเปียก พม่าครับ
ยังก็
บอสฟอง
น้องบอสเห็ดคองเห็ดยังบอส เออน้องบอสเอ้ย เห็ดยังลูกมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอิน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ สบายดีแม่ลูก
สบายดีที่ไหนสบายดีหว่าโยม
อีหล่าเฮ็ดหยัง
เจ็บมาเปิ้ง
เรียนมาปุ้ง ยั่วน้องบ่อุ้ย <laughs> ฟิวมาใส่ อ่ะระวังมันแตกใส่ตาเด้อ
ต่ำอยู่ได้
เอ้า เย่
แย่แย่ มามาจ้ะ
เห็นเป็นเลยพี่น้อง เพิ่นกำลังย่างได้สองสองโยบเพิ่นอยากย่าง แต่บ่อยากย่างมีแต่คานเอา ดึงกางเกงดึงส่งน้องขึ้นนะลูกนะ ดึงส่งขึ้นดึงส่งขึ้น ดึงขึ้น โอ้ยโอ้ยเสียว อุ้ยอุ้ยปวดยาน ได้ยินเสียงแตกยาน ไอ้เจ้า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  เฮ้ย อืม ไอ้เจ้าไอ้เจ้า อันเล่น ไอ้บูมไปโรงเรียนพี่น้อง อีลาเป้าเป้าเป้า
เปล่าหน่อย อย่าอย่าเก็บบีบ มันแตก
เอ้า <laughs> แม่ ฮะ
ไหนนี่
โอ้ย ถือ ถือ ถือเอ้ยถือเอาพาน้องเห็ดด้วยลูก
เฮ้ย
ถือ
เธอ
ถือ
ตบมือยายก็ว่าน้ำเอ่ย ตบมือยายก็ว่าน้ำเอ่ยน้ำเอ่ยยายต้องขาดต้องทิ้ง
เน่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 สิไปเกยทอเลย บอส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 นั่งบอสนั่งบอส เสียงห้องกี้กี้พี่น้อง
สายสายเป็นยัง
โอ้ยเขาไปยังลูกหลา
เอ้า เฮ็ดยังเฮ้ย
เขาไปยังลูก
เฮ้ย ตะปูสิปักตีนเลย
เอามาเอาเด้อเฮ้ยมาเอาเด้อ
เอาแม่ถือมิกอีกโอ้
มา
ย
โอ้ยมา
คนหล่อคือเห็นนั่นน่ะลูก
มาจดรายการบ่นี่
ว้าวว้าวอีกแล้วคน
นั่น เราอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คนขี้ไล่เอฟซี
คนขี้ไล่
มาจดรายการ
คนขี้ให้ท้ายเปคือเห็นนั่นน่ะลูก
เออมาเช็คมาเช็คของบ่ลูกตะปูมันสิเมิดเลยได้นี่ตะปูสี่
เอามา เอาผ้ามาเช็ดน้ำมูกให้น้องลูก
มาเช็คของบ่ประจำกับตะปูนี่
เล่นอยู่กับเอื้อยดีๆมันมาปีนขึ้นแกตะปูห้องกี่กี่พี่น้อง
มาเช็คความ
ค่ะ
เช็คความขี้เดียดหน่อยดิ เสียหล่อหมดเลย
เป็นหวัดอีกแล้วเดียวฮ้อนเดียวหนาว ปรับบ่ทัน โหนคานก็โอ้ยกระดุยกระดุยโหนดุดไปนำโหนโหน
คนขี้ไล่ คนขี้ไล่มึงดูอ้าวคนขี้ไล่
โอ้ย
คนขี้ไล่ว่าเห็นยังอันน่ะ ตายทั้งหนาเด้อเด้อ คนขี้ไล่ท่าเป้เห็นยังลูก
ป้าเมาก็มาเลยพี่น้องมาเตือนป้าดำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าเนาะ
ยังคือกุ้งแบบกุ้งแบบเอาเอาเอา
ป้าเมาสิไปธุระก่อนพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเมืองอยู่เมืองเศร้าเมืองเล่นเพิ่น
เอาละออกตัวนี้เบิ่ง งับงับงับ
เจ้าน่ะ
โอ้
หลังจากเพิ่นทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะ ปัวแปลง ดินอยู่ในหน้าบ้านแล้วมาเฮ็ดงานต่ออีกแล้วพี่น้องเคยเถา เลี้ยงลูกเพิ่นนำลูกยังลูกไก่ติ๊ก
สบายดีพี่น้องสบายดี
โอ้ยห้องติ๊กติ๊ก ได้แลนจะข่อยเลย
อืม หาแม่เลย เดี๋ยวดิหนักมึงก่อน เอ๊ะเจ๊ วางตำแหน่งไว้ก่อน เนาะ อ่านใส่แทนให้ ง่าย
โอ้ยเจ้าบ่อยากไล่มันบ่เฮ้ยเจ้าจะเอามันมาเลี้ยงนำ ติ๊ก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  ไก่ไอ้กักหรือไก่เจ้าอันนี้นะ
ไก่บ้านแล้ว
ไก่ป้า อีหยังแม่มันได้ซะ
แม่มันถิ่มเลยจังว่าเอานะ
แม่มันทีม
อืม
บัดอันมันมีลูกแต่สามโตนี่มันถิ่มหรือว่ามี
หมดแล้วมีโรค หาโตไปเจ็ดโตมันตาย
มันเลี้ยงจากโตตอนนี้
เหลือตัวเดียวตายตรงงานตัวหนึ่ง
มันเลี้ยงโตเดียวนะ โอ้ มึงดูมีนะอังไก่อะ
ไอ้ช่วงนี้เกิดน้ำลังเด้
เกิดน้ำลังแล้วบ่เอาของเจ้ายามกลางคืนเจ้าบ่เอาไปหยัดใส่อันน่ะเอิกมัน
เอาไปใส่แล้วมันบ่เอา
เอาไปใส่กันยังบ่เอาอยู่
อืม
เอ้ย
มันเกิดน้ำลังเด้มันอ่อน ไอ้ลูกรุ่นก่อนมันง่ายเลย
เป็นไก่ติ๊กเลยพี่น้องสามโตบัดนี้แล้วนายคนไปใส่กันเนี่ยแล่น้ำมันแข็งน้ำคาได้นี่
โอ้โห
มันกินปวกบ่หรือกินยัง <laughs> เหตุงานเอาไก่มานะมาเบิ่งนำโอ้ยเคยเถาเอ้ย
เทศเอาเขา สารว่าเนี่ยมัน แล้วมันหากินคันนี้คนอยู่ข้างล่างมันบ่ห้อง มันบ่เห็นนะขึ้นมาเทิงมันบ่มันบ่เห็น
เออมันบ่เห็นคนแล้วมันห้อง
อืม คันมีคนอยู่ข้างล่างมันสิห้องนะก็เชยตื่นมันก็หากิน น้ำที่สอง
หลังจากตีเพดานแล้วเราก็สิได้ ลงสีพี่น้องสีห้องพื้น ทาสีให้มันงามเนาะแล้วก็ งามแล้วยังมีความเย็นอยู่เนาะ สีมันสิกันความร้อนแม่นบ่เฮ้ย
หืม
สีมันสิกันความร้อนบ่เพิ่มความเย็นบ่
บัวกันตี
บ่ว่าทาสีน่ะ
เออถ้าสีมันก็ป้องกันได้กันสีคูเยอะๆเขาบอก ราคาเย็นก็
โอ้ยขอย่านเด้สายไฟยังเป็นสายยังสายยา
นี่เนาะทีนี้
เอาลงมา เจ้าคือบ่ยิงเสปูนไว้ซะเฮ้ย
นะ
กระดานนะ
ร้านนะ โอ้ยยังหมดแล้วเวีย
เฮ็ดตกแต่แสะ
เรียนที่ร้านก็ได้แล้ว
บ่อนเก่ามันบ่น่ะ
อืม
กระดานไฟ
ยิ่งยิ่งเข่าเศร้าแล้วหรือไม่ยิ่งใส่ปูนอย่าง สิเปลี่ยนไม้กระดานนี่
เปลี่ยนใหม่บ่
เออโอ้ยไม่เอา เคอะๆมาใส่เก่าเปลี่ยนห้องไม้กระดานเน่าๆ ก็ใส่ได้เลยได้ ปลั๊กไฟเลยสิเปลี่ยนใหม่หมด ไอ้ชุดเนี่ยคือวันโลกของเลย
ห้องนี้เลยปะ
แบบนี้
นี่แหละคนอยู่นั่นมันคือห้อง มันอยากน้ำมาจาก
จริงๆเอาน้ำไว้ข้างนอกแล้วมันหนักแรงของมันนั่ง
บ่แม่นกระต่ายจะออกติเฮ้ย
อ๋อ
มันคือ
จับจับค้างไว้หมดแล้ว
มันคือเปิดละง่างแนวนั้นเลย
ใส่
นะคอกไต
เออพ่อมันไม่ได้ใส่แล้ว
อืม
เอาตัวผู้มาผสมพันธุ์ก็ลูกมันใหญ่เลยผม ถ้าจะขึ้นทั้งขึ้นสวรรค์เอาไปปล่อยน้ำเนี่ยเด้อ สี่ตัว ครับ รวมเลย สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เลขแปดเจ็ด
คือเล็กเส้นใหญ่เท่าเฮ้ยเอาขึ้น
ใช่ อันนี้
อือ
ตัวซอยเด้ตัวซอยขอต่อนะ แปดเซนเลยได้นี่เซนที่แปดนะ เซนที่เก้ามีแต่ตัวสั่น
อืมรวมไว้
เอาละ สองเมตร สองเมตรสิบแปด สาม สองจุดแปดสามสองจุดแปดสาม สาม
สาวแพงก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีหล่านี่ด้วยพี่น้องสวัสดี